สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ หมอไวท์ ชี้ 6 ราศีพลิกร้ายกลายเป็นดีดวงโชคดีพุ่งเข้าหารวยขึ้น หมอไวท์หมอดูโอป้า ดูดวงวันนี้ 6 ราศีแสงแห่งบุญเจิดจรัสพลิกเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีดวงโชคดีพุ่งเข้าหารวยขึ้น ดูดวงวันนี้ เพราะว่าดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำให้หลายคนไม่พลาดที่จะตรวจเช็คดวงชะตาว่า จะเป็นอย่างไรบ้างล่าสุดนักพยากรณ์ดังอย่างหมอไว้เปิดดวง หรือหมอดูโอป้า ได้ทำนายดวงตัดเชือกราศีไหนดวงโชคดีสุด ซึ่งมี 6 ราศีแสงแห่งบุญเจิดจรัสพลิกร้ายกลายเป็นดีดวงโชคดีพุ่งเข้าหารวยขึ้น โดยเพจ Facebook ไว้จูอัลได้เผยคำทำนายระบุว่า 6 ราศีดาวโคจรวิปริตดวงชะตา ได้รับกระแทกแรงกดดันมากมายที่ผ่านมาดาวดี ไม่ส่งพลังช่วย แต่เร็วๆนี้แสงแห่งบุญเจิดจรัสพลิกเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีดวงโชคดี พุ่งเข้าหาวาระ แห่งชาติมหากาพย์แห่งความยิ่งใหญ่ รวยขึ้นสวยขึ้นแซบขึ้นแบบที่คุณไม่เคยได้เจอ ซึ่งได้แก่ราศีมีนราศีเมศีตุลกาสีรมสีราศีกัน อย่างไรก็ตามคำทำนายดวงถือเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลไทยนิวออนไลน์ขอให้ทุกท่าน มีความสุขประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังไว้ตลอดไป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ